สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ Design Village นะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในครับว่าวันนี้เราทำอะไรกันบ้างกับงานถ่ายทอดสดนะครับไปกัน เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศตอนซ้อมกันก่อนนะครับก็จะมีการรันคิวเบื้องต้นเนาะเพื่อจะให้ได้รู้มุมกล้องครับ ว่ากล้องต้องสวิตช์ยังไงบ้างตัวของสตรีมมิ่งเนี่ยต้องขึ้นกราฟิกบาร์ชื่ออะไรแบบไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูซ้อมกันเลยนะครับไปครับ สำหรับบรรยากาศงานวันนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับเบื้องหลังนี่ก็จะเป็นการ ให้แฟนคลับเขาได้ meeting กันเบาๆนะครับก็สำหรับวันนี้สำหรับใครที่อยากดูวิดีโอตัวเต็มนะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook ของ Design Village เนาะว่าวันนี้ ตัวงานทั้งหมดเป็นยังไงบ้างจะได้เห็นน้องๆเขาเต้นกันเนาะก็น่ารักมากเลยนะครับสำหรับคนที่ติดตามนะครับก็อยากให้กด Subscribe กดติดตามไว้นิดนึงเพราะว่าเราอ่ะจะมีงานถ่ายทอดสดอย่างเงี้ยบ่อยๆเลยเผื่อจะได้ทำคลิป มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับหรือใครที่อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับงานถ่ายทอดสดเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับอย่าลืมนะครับกดเป็นกำลังใจให้พวกเรานิดนึงนะครับกด Subscribe กดแชร์ให้นิดนึงนะครับแล้วเราจะนำคลิปเบื้องหลังมาฝากกันใหม่สำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ